สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่แทกแฟงวัดสุขุสุคน เด้อสมองสมบอน พบพอกันที่เก่าพี่น้องยามค่ำค่ำพี่น้อง เปิดมากับพ่อแนวกินแล้วพี่น้อง ซุปหน่อไม้พี่น้องใส่กระปูเป็นโตแล้วพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายเบิ่งตอนซุปนะพี่น้อง น้องน้ำโศกบอล บ่บ่อยู่กันแล้วเขาเอาน้องโศกเนาะสาวการ์ตูนเฮ็ดกินเนาะ แล้วก็มี เพิ่นใส่มีมีทั้งงาพี่น้อง มีงานำพี่น้องเอ้ยอยากแซ่บ แซ่บๆนำกันพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ลูกชายคือบ่อยู่ไปใช้บัดนี้
ลูกไส้เขาเจ้าไม่ไล่ง่วงเขาเจ้าอุ่มไปพี่น้อง
ไปเดี๋ยวเขาก็มาส่งเนาะ ข้าวกินจัง
กินข้าวเรื่องก่อนเนาะ
ข้าวกินข้าวกิน
เออข้าวกินข้าวข้าวจ่ายนี่ไง
สวัสดีพี่น้องกินน้ำกันข้าวกินน้ำกันกินข้าวแลงกันเนาะ ซุปมักแม่นหยังวะ ก้อย
ถูกไหม
ซุปหน่อไม้พี่น้อง ใส่ปูนา มาก็คืนพี่น้อง มาก็คืนยุบ ยอดเท่าไหร่ แซ่บเลยเนาะ มันวะ ไปยังไง
ใส่ในมักอึ
อ๋อ
ซุปหน่อไม้ใส่ในมักอึ บอกแล้วว่ากินข้าวได้กินข้าวพ่อค่ำข้าวตุ๋น อย่ากัดนะ
เอามาเนาะ
ไม่อยากเห็นคนหาย มะเขือคืนพี่น้อง ยุบ
มันเข้ากันเลยพี่น้อง ถ้ามีมะเขือคืนมันเข้ากันน้ำล้ำเลย แซ่บ
พักไป อืม หืม ว่าไง
เอาไหม
เร็วเร็ว
เอาไหม
มาหากูบ่หายเลย มาเลย
เฮ้ วันนี้
อืม
ย่านลุงยมหายออกอ่ะ
<laughs> เน้น
มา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 
อะไรง่วย
อืม คนมาส่งกับพี่น้องเอ้ย มันไปกินน้ำแม่ลูก นี่นะ
อ๋อต้องพี่น้องหายเลยพี่น้อง
ทั้งกินทั้งหาย กินเขาก็
อืม เผ็ดอะไรพี่น้อง เอาพริกมาเลยไทยเนาะ อืม
พริกเห็นสองลูกในสวน
มันพริกน้ำหมอกเนาะมันเผ็ดดิ
เก็บอยู่ในสวนเก็บมา เก็บมาเกลือคืนเก็บมา มึงทำนั่งลงลูก อ่ะนั่งลง ไม่ได้อยู่ซื่อๆบัดนี้เหรอ
เดี๋ยวเอาก้อนนะ
น้องชาย
เดี๋ยวกินก้อน
โอ้
ในคำยาหรอก ทำอะไรหรอกอิ่มนะพี่น้อยทำกินสองคน
ดื้อพวกลูกกัน อยากกินเด้อคอกคอเหรอ ไม่ไม่ไหม พอนะ เนี่ยเอาเบี้ยมาบ้าโทษพี่น้อง
ตอนได้พี่น้องได้เอาลูกชายก่อนนะ
หาพ่อ แม่จะกินคักๆ
นี่วะ หาตัวแม่
กินเบิดบัวากันเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
กินแล้วนะ ตีกันรถหมดนะ กินกล้วยลูกชายก่อนแห้งเลย
ปล่อยไปคุยปล่อยไปกระตาพุ่น
กินเออสิบ่ตาตาตาเออนี่ ไปปะ พี่พี่พี่ตาพี่นะ
อยากมาให้ผ้าขาวคือกันพี่น้องยังไง
บ่กล้องกล้องเห็นกล้องนะ เนี่ยสังเกตนะลง ดู
กระปูให้ไปกดมัดสดๆเหมือนเนี้ย อืม อืม บุดป้าบาวผู้ไทยแน่ๆเลย
รถ
อืม ของหมักกระปูหน้า
กองมัก อยู่กับคน บ่แม่น
เขาเสียปืนก็กูมัก
เออเว้าบ่เป็นเนาะพี่น้องเว้าก็ยังเว้าบ่เป็น
อืม ว่าเป็นเรื่องแล้วว่า
ของแซ่บขึ้นกับคนมัก ถ้าคนบ่มักก็บ่แซ่บคือกัน กับปูนั่น
อืมมีหน่อยว่าคนบ่มักกับปู ส่วนร้าย มีแต่คนอยากกินกับปูนะเนาะพี่น้องเนาะ
บ่บ่อยาก
เด้อ
บ่อยากบ่อยากกับปู อืมอยากกินปูทะเลเนาะ
ปูหน้าก็เอาละ
อยากกินปูทะเล
มันเหาะ
แต่ตัวใหญ่เนาะ ตัวน้ำตัวน้อย กินตัวนึงก็บ่อิ่ม ปูทะเลมาผัดผงกะหรี่ก็แซ่บ ปูนาได้ผัดผงกะหรี่ก็เป็น
ปูนากับพัดเป็นคือกัน อืม
เป็นยังเผ็ด
แซ่บ
อ๋อ
แซ่บคักเนาะ กระปูหน้าพัดเลย แล้วก็สูตรยำหมดเลย นั่นก็คล้ายแหลมๆเนี่ย แล้วมันยำอะไรมันปักเหรอ
แป๊บนึง
เดี๋ยวมาได้ลูก
ป่ะมาเบิ่งเออเล่นเล่นลูกเออนั่งนั่งโอ
ชิ้นนั้น้ก็จะกินพี่น้องเนาะ
ฮะฮะฮะ
สี่แล้วมีคนหน่อยพี่น้องเอ้ย
มันนี่เสียสละสาวตูนกิน เสียสละสาวตูนกินก้อน เป็นอยากเป็นข้าวแห้ง
ว่าเขาแล้ว
เราใช่กับยาคือกันแต่อดเอา อดเอาก้อน สุด
มาพักอะไร หน่อไม้ว่าขมก็ยังเอาไปพักอะไรขม มาแกะมันอยู่นะพี่น้องเนาะ
กินเมื่อเราผักสไลด์นี่ไปเอาไม้ก็ได้
อืม
ยอดมัน มาคือ
ซุปหน่อไม้เด้อบ่ให้กินเบิดบ่
กินเมื่อโลกไปเอาในหม้อก็ได้
กินเบิดตั้งในหม้อแล้วเนาะ
ในหม้อก็บ่กินกันเนาะ อันนั้นนั่นนั่นนั่น
มะเขือคืนทุก
เป็นอะไร นี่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  อ่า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  เนี่ย อ่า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  อ่า อ่า จริงไหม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  นี่หัวแตกเลือดออกย่ำย่าออก
อืม
เป็นอะไรหายอีกเลยเนี่ยเดี๋ยว
แกะปุ๋ยก่อนพี่น้อง กินเลยจ้ะดอก เสียดาย
โอ้โหสู อ่ะ
พอลูกมันโอ้ยโอ้ยอยู่
อ่ะ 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 เอาไปสิออกบ่ได้บ่นี่เออเออเออแน่แน่ข้าเสื้อแน่แน่บ่นี่เอ้าเอ้าของข้าเลยแน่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 จนหนาเด้แน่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 จนหนาไอ้โชคเด้แน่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 คนดื้อเด้แน่แน่
อืม อืม ลูกชายเลย
ใส่ปล่อยไว้ในอู
ลูกอูเลย
โอ้ยอูยังนุ่ม มันอูเทิงเนาะ ไว้สิไปค่อยแฟนนะพี่น้อง
ภาคขนาดนี้กินก็กระปูน
บ่ได้แคนนะใครจะไปแคน อยู่ นะดองดองอยู่
อยากกินเบิดบ่
พอบริยานจากนี้ ไอ้ถ้วยน้ำหมอก็มี กินโลด กินโลดกินโลด
ลูกชายขี้ดื้อพี่น้อง ดื้อขนาด
เดี๋ยวไว้
น้อยๆนะ น้ำหนักได้บ่เจ็ดโล ขอดื้อ
เดี๋ยวจะมุ้ยไม่ทอ ว่าก็เป็นละ ว่าก็เริ่มจะเป็นละ
เขาจะถามว่าขวบจักเดือนแล้วเขาจะถามมาให้น้องขวบเห็นคนเบาอ้อแอะแอะ
ว่าแต่เจ็ดเดือน โอ้ย
ลูกตกวะ
มาโต
แซ่บไหม แซ่บไร ไม่แต่ยาดีกระเพาะ มันคือคืนกับยาดีกระเพาะ
ที่นั่งเฮิงให้ดอกออกมาวะ ออกมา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 เฮ้ยเฮ้ยเนี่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 ย ไม่ใช่ว่าที่เดาวเขาไม่ขอวัน นี่เอาเนี่ย แล้ว แล้ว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 ปวดนี่นี่จะเจ็บไปเอ๊ะนี่นะเอ็ง เนี่ย มาเด้อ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  มาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อืมเลย
อ่า กล้องสั้น ไปแล้วพี่น้องคลิปพาไปเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าติดใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสบายดี อยู่ดีไม่แห้งมาสู่ทุกคน โชคมาเด้อโชคเด้อ โชค นะพอนี่ไว้ไว้